สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
พบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับ ผมดำริศวิริยกุลครับ
ค่ะดิฉันอติพรพลอยศรีค่ะ
วันนี้เรื่องแรกขอไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ ดรชัยยงสัจจิพานนท์นะครับ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีคนใหม่ได้จัดงานพบปะ ผู้แทนสมาคม ชุมชนไทยและสื่อมวลชนนะครับ เพื่อแนะนำตัวและทำความรู้จักกันตลอดจนรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นต่างๆนะครับท่านทูตชัยยงก็กล่าวกับผู้ไปร่วมงานว่าการรับมารับตำแหน่งครั้งนี้เหมือนได้กลับบ้านเก่านะครับ เพราะเนื่องจากเคยเรียนหนังสือที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้พบเพื่อนเก่าด้วย บางคนก็มีตำแหน่งทางการเมืองทำให้อบอุ่นใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะสามารถเชื่อมโยงช่วยเหลือชุมชนไทยได้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งย้ำว่าจะให้ความช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนไทยอย่างเต็มที่นะครับ ก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ไปร่วมงานกันนะครับ
ค่ะสาระที่สองไปกันที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะศาสตราจารย์ดรสุภาแพ่งพิศประธานสมาคมคนไทยในแอฟริกาใต้ ได้นำคณะกรรมการสมาคมและแกนนำคนไทยเข้าพบเพื่อแนะนำตัวและร่วมเลี้ยงน้ำชาต้อนรับ นายสุรศักดิ์สุภารัตน์อุปทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพริทอเรียคนใหม่ในการในโอกาสไปรับตำแหน่งใหม่ค่ะ โดยได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆที่ช่วยที่จะช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนไทย บรรยากาศเป็นไปด้วยความเป็นกันเองค่ะ
ครับก็เป็นความโชคดีของคนไทยที่อยู่ในแอฟริกาใต้ครับมีข้าราชการที่เป็นกันเองไปไปเรียกว่าไป ไปประจำอยู่แล้วก็ได้มีโอกาส
ใช่ค่ะ
พบปะชุมชนไทยนะครับช่วงต่อไปเป็นช่วงสัมภาษณ์พิเศษแล้วก็นาทีธรรมนาทีทองครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับอารีนาเป็นพิธีกรของช่อง Lao-Thai-US นะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องใหม่ที่เปิดในลาว
เจ้า
มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกากี่เดือนแล้วคะ
เจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอสบายดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะข้าน้อยก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาอยู่ได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ ค่ะ ครับ
เจ้า
รู้สึกยังไงกับการที่ได้มาเป็นพิธีกรรายการทีวี
อ๋อการเป็นพิธีกรก็ถือว่าเราเรียนรู้ข่าวสารได้เยอะมากใช่ไหมคะอย่างที่รู้กันคือถ้าเป็นพิธีกรแล้วก็ต้องได้เอ่อซอกค้นคว้าหาเรื่องราวที่เราจะมาเว้าบ่แม่นว่าเป็นพิธีกรสิได้มาแบบอยู่ซื่อจับไมค์แล้วมาเว้าต่อหน้าท่านผู้ชมเลยเราต้องได้ค้นคว้าหาคำถามให้รายละเอียดแล้วก็ต้องค้นหาข้อมูลในคำถามหรือบุคคลที่เราจะสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
เจ้า
แล้วความรู้สึกที่ได้เจอคนไทยคนลาวแล้วก็ชาติเอเชียใน ในสหรัฐอเมริกามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
เจ้า ข้าน้อยเองก็รู้สึกแบบว่าคนลาวกับคนไทยโดยส่วนตัวข้าน้อยเนาะจะเป็นคนที่อยากให้ประเทศเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงเฮาผูกมัดกันหลายที่สุดเท่าที่ข้าน้อยจะเฮ็ดได้เฮาเป็นคนเอเชียอยู่ในประเทศคนอื่นเฮาก็ต้องมีหยังต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและข้าน้อยก็ถือว่าโชคดีที่ได้มีทั้งศิลปินไทยและก็มีทั้งคนไทยผู้บริหารลาวและไทยที่ได้มาพบปะเข้าหากันแล้วก็โอ้ลมซึ่งกันและกันถือว่าเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี
ครับขอบคุณน้องนะครับอารีน่านะครับสวัสดีครับ
เจ้าขอบใจหลาย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อ่านตัวเองออกและก็อ่านคนอื่นออก หลายคนอ่านตัวเองออกแต่อ่านคนอื่นไม่ออกนั่นเป็นเหตุให้ไม่ประสบความสำเร็จสุภาษิตจีนท่านบอกเอาไว้ว่านกที่ดีนั้นต้องรู้จักเลือกไม้สำหรับเกาะ หรือเลือกต้นไม้สำหรับทำรัง คนที่ดีคนที่ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันก็ต้องเลือกคนที่เราจะไปอยู่ด้วยเลือกบริษัทที่เราจะไปทำงานด้วย ฉะนั้นเมื่อเราอ่านตัวเองออกว่าเราเก่งด้านไหนเรามีดีอย่างไรเรารักเราชอบเราเป็นอัจฉริยะด้านไหนแล้วยังไม่พอเราต้องรู้ต่อไปว่าคนอย่างเรานี้ไปอยู่กับใครจึงจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่าขึ้นมาจำสั้นๆว่านกรู้จักเลือกไม้เกาะสำหรับทำรังคนต้องรู้จักคนที่เห็นคุณค่าของเราสำหรับที่เราจะไปทำงานด้วย
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับผอ.ทศพร อรชุนนกะนะครับผู้อำนวยการกองตรวจลงตราและเอกสารเดินทางคนต่างด้าวที่กรมการกงสุลครับสวัสดีอีกวันครับผอ.
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พอวันนี้คุย คุยไว้วันก่อนละเอียดมากนะครับคนได้รู้ว่าอ๋อมันมีเอกสารสำหรับคน
ครับ
ต่างด้าวแล้วก็ที่อยู่ในประเทศไทยก็ในเรื่องรับการรับรองเอกสารอะไรต่างๆและตัวทั้งเอกสารการเดินทางด้วยแต่วันนี้ทราบว่ามีผอ.มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเป็นประเด็นใหญ่ที่อยากจะเตือนคนไทยนะฮะที่ที่
ครับ
ที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ
ครับ ก็ ก็มีเรื่องอยู่นิดนึงนะครับ
ครับ
ซึ่งเราอยากจะให้คนไทยได้ทราบโดยเฉพาะ ผู้หญิงไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งนิยมแต่งแต่งงานกับคนต่างด้าว
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะ พวกที่ผิวสีนะครับผมขออนุญาตเรียกผิวสีแล้วกัน
ครับ ครับครับ
นะครับ คือว่า ตอนหลังมีเราเราพบว่าคนไทยเนี่ยเป็นเหยื่อ คนผิวสีซึ่งมีเป็นเครือข่ายของพวกที่ค้ายาเสพติดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ใช้หญิงไทยเนี่ยในการที่จะขน ยาเสพติดไปประเทศต่างๆนะครับ
ครับ
คือว่ากลุ่มคนพวกนี้ก็จะขอวีซ่าเข้ามาในประเทศเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็มาอยู่อาจจะประกอบอาชีพบ้างหรือไม่ประกอบอาชีพบ้าง
ครับ
คือหรือว่าแอบแฝงเข้ามาเป็นในลักษณะเป็นมาเรียนภาษา
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้หญิงไทยเราเนี่ยอาจจะหลงที่จะไปแต่งงานกับบุคคลผู้นี้
ครับ
พวกนี้ทำให้เขาสามารถที่จะได้รับสิทธิ์ในการอยู่ต่อในประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกนี้ก็พยายามสร้างเครือข่ายขึ้นมา
ครับ
ซึ่งก็พอเขาสร้างเครือข่ายได้ เขาก็จะ หลอกให้ผู้หญิงไทยเนี่ยซึ่งอาจจะเป็น คนบุคคลที่เป็นภรรยาเอง หรือว่าญาติพี่น้องของภรรยาเนี่ยครับ
ครับ
เป็นช่วยในการขนยาเสพติด
ครับ
ไปประเทศต่างๆ ซึ่งอาจจะบอกความจริงหรือไม่บอกความจริงก็ได้
ครับ
ผู้หญิงอาจจะหลงเชื่อคิดว่า การที่ขนยาเสพติดไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องโทษถ้าเผื่อโดนจับก็ต้องโทษไม่มากนัก
ครับ ครับ
หรือถ้าเผื่อไม่โดนจับก็เป็นโชคดีไปสามารถที่จะได้รับเงินมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้แต่ว่าผมว่าเป็นสิ่งซึ่ง เราไม่ควรจะเสี่ยงนะครับเพราะว่า มันกระทบทั้งชีวิตเราและก็บุคคลในครอบครัวของเราด้วยซึ่งซึ่งเราเป็นการส่งเสริมให้บุคคลเหล่านี้เข้ามาใช้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งในการที่จะ เป็นแหล่งในการ
การที่ก่อ
กระจายยาเสพติดไปต่างประเทศทั่วโลก
กระจายแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ครับผม
ซึ่งซึ่ง ทราบว่าที่เมืองจีนนี่ก็จับได้บ่อยเพราะเพราะผมเคยไปเยี่ยมผู้
ใช่ครับ
ไปกับของกรมการกงสุลนะฮะ
ครับ
ก็ไปพาญาติของผู้ต้องขังนักโทษประหารที่จีนเนี่ย ก็ไปเยี่ยมผู้ต้องขังในคุกเลย
ครับ ครับ
ในเรือนจำเลยแล้วก็ทราบว่าเนี่ยก็มา
ใช่
ลักษณะของคนผิวสีนี่แหละที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยจากประชาติต่างๆนะ
ครับผม ใช่ครับผม
ก็มาหลอกลวงกันนะฮะเท่าที่ผ่านมานี่มีจำนวนมากไหมฮะในระยะหลังนี้พอพอ
ครับ ครับ ก็เท่าที่ทราบก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับเพราะผมเองเนี่ยผมเคยประจำการอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่ที่ดูไบ
ครับ
นะครับที่ดูไบเนี่ยเราก็เคยมีกรณีที่ทางตำรวจ ทางตำรวจ ของดูไบเนี่ยเขาจับหญิงไทย
ครับ
คือเขาไม่ได้จับนะครับปรากฏว่าหญิงไทยเนี่ยไปคลอดลูก
ครับ
ที่ ที่สนามบิน
ครับ
นะครับปรากฏว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมีสามีเป็น ไนจีเรีย
ครับ
แล้วก็เราก็ไปช่วยเหลือผู้หญิงไทยคนนี้
ครับ
ซึ่งทราบมาว่า ผู้หญิงไทยคนนี้เกี่ยวข้องกับการขนยาเสพติดด้วย
ครับ
นะครับโดยที่ ผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยก็พยายามชักชวนให้
ครับ
เอายาเสพติดไป
บางทีชวนไปเที่ยวเลยแต่ไม่รู้แต่ว่าจัดกระเป๋าไปให้เอง
ใช่ครับผม
ใส่ยาเสพติดไปให้เอง
ใช่ครับ
บางคนทราบว่าแต่งงานอยู่ด้วยกันมันปีสองปียังไม่รู้เลยว่าเวลาเดินทางไปเนี่ยสามีขนยาเสพติดไป
ใช่ครับและทางดูไบเองก็จับหญิงไทยได้หลายรายเหมือนกันครับที่ผ่านมานะครับ
นะ ครับ ครับนั่นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นปัญหาที่หญิงไทยโดนชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวผิวสีนะครับจากประเทศหลายๆประเทศนะฮะ
ครับ
ที่มาหลอกแต่งงานด้วยแล้วก็อาศัยให้ได้ สิ่งที่อยู่ ในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ใช้เป็นฐานในการที่จะ
ครับ
หลอกคนในการขนยาเสพติดไปประเทศต่างๆนะฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่น่าสนใจนะครับว่าที่ทางผอ.ทศพร อรชุนนกะนะครับผู้อำนวยการกองตรวจลงตราและเอกสารเดินทางคนต่างด้าวกรมการกงสุลก็มาให้ข้อมูลอย่างน้อยก็เป็นการเตือนผู้หญิงไทย
ครับ
นะครับแล้วก็คนไทยที่ต้องไปบอกกล่าวบอกต่อๆกันด้วยว่า ถ้ามีลักษณะอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ
ใช่ครับครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณผอ.ทศพรนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับวันนี้เริ่มที่ประเทศไหนก่อนครับน้องเลอัน
ค่ะ ประเทศอังกฤษค่ะ นายโยธินโพเผื่อนน้อย แกนนำกลุ่มไทย ยู เค ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษหลายปี ตัดสินใจกลับประเทศไทย เพื่อนๆและคนสนิทจึงร่วมจัดเลี้ยงส่งที่ร้านนาวีไทย กรุงลอนดอนค่ะ
ครับตอนนี้ก็ถือว่า กลุ่มคนไทยก็ใน ยู เค ก็ ขาดแกนนำที่สำคัญครับโดยเฉพาะในเรื่องของกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับต่อไปไปประเทศที่ ไปประเทศเยอรมันเยอรมนีนะครับ วัดธรรมวุปเปอร์ทานนะครับจัดงานคนไทยหัวใจเดียวกันนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับช่วงกลางวันโดยเชิญดาวมยุรีนะครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไปโชว์ไปโชว์คอนเสิร์ตประชันกับหมอลำชื่อดังด้วยนะครับในงานครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยการพิมพ์ Thailand Report สองพันสิบสอง ชมและสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางคือทางช่อง Bangkok ที วี เครือเจริญเคเบิล ที วี รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วยค่ะ
ครับผมนั่นก็เป็นสาระที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน